สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหาแว่นกันแดดไว้ใส่นะครับ ตัวนี้ก็ทรงสวยนะครับ ราคาไม่แรงเลนส์เป็นกระจกนะครับ ลองคลิกใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda Civic นะครับ รถปี สองพัน ออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ โฉมท้ายเม็ดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้สนใจอย่างไรมาชมนะครับ อันนี้นะครับใจถึงพึ่งได้นะครับ ให้ผ่อนได้ด้วยนะครับ ลดราคาเต็ม หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าใครจะผ่อนนะครับ ขอเป็นคนในพื้นที่จังหวัดนนท์ปทุมกรุงเทพนะครับ มีบ้านอยู่ของตัวเองนะครับ ห้องเช่าไม่รับนะครับ ขอคนค้ำหนึ่งคนอาชีพชัดเจนนะครับ ก็จะผ่อนได้เลยกับทางร้านเขาเลยนะครับ ก็วางดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณสัก สี่พันห้าร้อย สองปีครับผม ก็ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่กำลังหารถไว้ใช้งานในราคาที่แบบย่อมเยาอันนี้ก็ผ่อนได้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สนใจอย่างไรโทรเจรจาอย่างเดียวนะครับ สอบถามเข้าไปได้เลยนะครับ อูอยู่แถวแยกนนทบุรีนะครับสวนสมเด็จนะครับ สนใจอย่างไรรีบโทรเจรจาเลยนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ลองไปชมไปทดลองขับไปเจรจาดูได้เลยนะครับ โปรโมชั่นแบบนี้ใจถึงพึ่งได้แบบนี้ โอ้ น่ายกย่องมากครับ กับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ฝากไว้เลยนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าท่านชอบโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ รีบติดต่อไปที่เจ้าของเขาได้เลยนะครับ ผมเป็นผู้นำเสนอเพียงเท่านั้น ส่วนรายละเอียดส่วนอื่นๆ ติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ก็น่าสนใจมากๆนะครับ คร่าวๆก็คือบ้านตัวเองมีงานทำขอคนค้ำหนึ่งคน อยู่นนทบุรีกรุงเทพหรือปทุมเท่านี้แหละครับ ท่านก็จะสามารถผ่อนกับทางอู่เขาได้ ก็รีบโทรเจรจานะครับ โปรโมชั่นนี้มีคันเดียวด้วย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้กระผมนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอทุกท่านได้รถไว้ใช้นะครับ ขอบคุณครับ